สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกุ๊กอยู่ที่คาเฟ่ที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้จะพาไปที่คาเฟ่ที่ไหน และก็มีมุมถ่ายรูปเยอะไหม อาหารอร่อยไหม จะเป็นยังไงนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะย่า
ขอต้อนรับเข้าสู่ชาดาชาลิดา วันนี้นะคะเรามาที่คาเฟ่ที่กาญจนบุรีนะคะ คือคาเฟ่คีรีมันตา นี่นะคะคือบรรยากาศนอกร้านนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ ก็นี่เลย เจอมุมกระบองเพชรนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปก่อนเข้าร้านด้วยค่ะ โซนแรกของเรานะคะ คือโซนหน้าร้านนะคะ จะจัดเป็นเรือนกระจกนะคะ ตอนที่กุ๊กมานะคะ ฝนตกค่ะ แล้วก็นี่เข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมีมุมเล็กๆ ให้เราได้ถ่ายรูปด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมต่างๆนะคะ เป็นกระบองเพชรตกแต่งค่ะ เพื่อนๆก็หามุมแชะรูปกันตามสบายเลยค่ะ แสงสวยนะคะ เช็ครูปกันมันเลยค่ะ มากันเป็นคู่ๆกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ที่กุ๊กเจอกับเพื่อนๆนะคะ เราจะแยกกันที่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็จะทยอยไปสั่งกาแฟนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายเดินทางกันกลับกรุงเทพกันค่ะ ระหว่างรอกาแฟนะคะ ก็ถ่ายรูปสวยๆกลับไปอวดเพื่อนๆที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่เคยดูทริปที่เราไปนอนแพที่กาญจนบุรีนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ มีความสนุกมากมายเลยค่ะ ใครสนใจจะมานอนแพนะคะ ลองไปดูเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้างนอกฝนยังตกอยู่เลยค่ะ เราเลยได้แต่เก็บรูปภายในร้านนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือเฟิร์นคนเดียวค่ะ ที่ยังไม่ได้รูปนะคะ เพราะว่าเป็นตากล้องให้คนอื่นค่ะ นอกนั้นนะคะ ได้รูปครบทุกคนละค่ะ เหลือเวลาให้นั่งเมาท์มอยกันแป๊บนึงนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกลับกรุงเทพกันค่ะ หลังจากเราแยกย้ายกับเพื่อนๆนะคะ ก็ได้เวลาเติมพลังงานของเราด้วยการกินชาเขียว ชาเขียวของเรานะคะ ไม่หวานมากค่ะ หอมชาเขียวมากๆเลยค่ะ
ปุ๊บกับเราไปต่อปะไป
Let's go
ตามมาตามมา
ไปจ้า วันนี้ให้เธอเป็นดาราหน้ากล้องนะคะ
และนี่คือสิ่งที่เราเจอค่ะ ทามฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ หูยเสียดายอะ เราก็เลยนะคะเปลี่ยนแผนนะคะเป็นหาอะไรทานรองท้องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปถ่ายรูปข้างนอกนะคะ เพื่อรอให้ฝนมันหยุดนะคะ จะได้ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูค่ะ หลังจากที่เราได้โต๊ะนะคะ เราก็มาดูเมนูนะคะ ซึ่งตอนแรกเราตั้งใจว่าจะกินอะไรที่เบาๆรองท้องนะคะ แต่ว่า พอเป็นเรื่องกินนั้นเรามักจะจริงจังสุมหัวกันละค่ะ ว่าจะสั่งอันนี้นะคะ อันนี้นี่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  หูยของน่ากินเยอะมาก
พอวันนี้พอแสกข้างแล้วสวยเลย วันนี้ถ้าทำผมให้เราไง แล้วเราใส่กลางแล้วมันไม่นั่น
อ๋อ ถ้าถ่ายถ้าถ่ายวิดีโออ่ะต้องกดไหม
ไม่กดถ่ายอยู่ recording
อันนี้คือถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
yes
เอ้า
ถ่ายตอนเรากำลังเลือก
ขอโทษนะเฟิร์นที่ไม่ได้บอกว่าถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ เมื่อกี้เธอไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหม แต่ว่ามันน่ารักดีนะ เราขอออกอากาศนะ และนี่คือท่าสั่งอาหารของเราสองคนนะคะ มันก็จะดูน่าหมั่นไส้นิดนึงค่ะ เราใช้เวลารออาหารไม่นานนะคะ จานแรกของเราก็มาแล้วค่ะ ผักขมอบชีส จานนี้ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
สิ่งที่เราสั่งมานะคะก็คือ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ทานคู่กับขนมปังฝรั่งเศสนะคะ อู้ทรัฟเฟิลเน้นๆเลย ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ
ขนมปังมีชิ้นเดียวอ่ะฉีกเลย
นี่นะคะคือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ อืม เข้มข้นมากๆเลยค่ะ ผักขมอบชีสค่ะ พิซซ่าเรามาแล้วนะคะ จะเป็นพิซซ่าหน้าปลาแซลมอนตรงควัน น่ากินไหมเอ่ย
พิซซ่านะคะมีทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ ถาดนี้ราคา สามร้อย บาทค่ะ ได้เวลาที่รอคอยแล้วนะคะ นั่นก็คือเวลาชิมกันค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ จัน นี่นะคะคือพิซซ่าแซลมอนครั้งแรกที่กุ๊กได้กินนะคะ ที่นี่นะคะแป้งพิซซ่านะคะจะเป็นแบบบางกรอบนะคะ ซึ่งกรอบมาก แล้วก็ตัวแซลมอนนะคะ จะเป็นเนื้อแซลมอนบางๆค่ะ แต่ว่าได้รสแซลมอนนะคะ แต่ไม่มีกลิ่นของลมควันค่ะ สำหรับซอสบนพิซซ่านะคะ รสชาติอ่อนมากๆค่ะ กุ๊กแนะนำว่าให้ทานคู่กับซอสมะเขือเทศกับคัสตาร์ดนะคะ จะดึงรสแซลมอนขึ้นมาได้ดีค่ะ เนื่องจากมากันแค่สองคนนะคะ ต้องทานทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ เราก็จะเบื่อจำเจนะคะ แล้วก็เติมนู่นเติมนี่นะคะ ทำให้แต่ละชิ้นออกมารสชาติต่างออกไปนะคะ ทำให้กินได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพิ่มออริกาโน่ เพิ่มพริกไทยนะคะ ก็ได้อีกรสชาติหนึ่งเลยค่ะ
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาดูโซน outdoor นะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะว่า ตรงนู้นมีอะไร ให้เราได้ถ่ายรูปบ้างเอ่ย ว้าว ใบนี้สวยจังเลย เดี๋ยวเก็บไปเป็น prop ถ่ายรูปดีกว่านะคะ ใบนี้ร่วงมาจากต้นไม้ ไปดูกันเลย ว่าตรงเนี้ยมีจุดถ่ายรูปตรงไหนบ้างนะ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ หญ้านี่แบบว่าชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ แต่ละคนเริ่มทยอยลงมาถ่ายรูปกันแล้วค่ะ ไปกันเถอะ ที่นี่นะคะ ทุ่งหญ้ากว้างมาก แล้วก็เห็นภูเขานะคะ ตอนนี้ รองเท้าอ่ะเฉอะแฉะไปหมดแล้วค่ะ ที่ร้านนะคะแบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆนะคะ จะเป็นโซนอาหารฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็โซนร้านอาหารไทยค่ะ โดยร้านอาหารไทยนะคะ จะเป็นศาลาข้างหลังของเรา ตรงนี้ จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ส่วนร้านอาหารฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นตรงที่กุ๊กไปทานนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศภายในร้านอาหารมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ เราไปดู กันดีกว่าว่ามีจุดถ่ายรูปตรงไหนบ้างนะคะ ทะดา
ถ้าใครมานะคะ ทานได้ทั้งขนมหวาน กาแฟ อาหารทั้งไทยและก็ฝรั่งเศสเลยค่ะ แถมมีที่ให้ถ่ายรูปหลายมุมมากเลยนะคะ ยิ่งมาเป็นแก๊งนัดทีมกันมานะคะ เหมือนคู่นี้นะ ดีมากเลย นี่ ทาดา ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ไว้ถ่ายรูป ทาดา และต่อไปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ นอกจาก พวกดอกหญ้าอย่างนี้แล้วนั้นก็จะมีทาดา จุดนี้ก็คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ บึงน้ำและก็ภูเขานั่นเอง ว้าว ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เรารอไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นนะคะ เพื่อถ่ายรูปกันเพิ่มเติมดีกว่าค่ะ ไปดูนะคะว่ามีตรงไหนอีกนะ ทาดา ตอนนี้นะคะท้องฟ้าก็มีเมฆหน่อยๆแล้วนะคะ เหมือนว่าฝนกำลังจะตกอีกแล้ว เราจะรีบเดินดูนะคะว่ามี ที่ถ่ายรูปมุมไหนให้เพื่อนๆมาแอบส่องแล้วก็หาเวลามาถ่ายรูปนะคะ หลังจากที่ทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วก็มา ถ่ายรูปกันต่อได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะมีไอศครีมขายด้วยค่ะ ไอศครีมเมลอนนะคะ แล้วก็ขนม แล้วก็กระบองเพชรค่ะ ทาดาม แล้วก็ตรงมานะคะ ก็จะเป็น คิดว่าน่าจะเป็น สวนดอกไม้นะคะ แต่ว่าตอนที่เรามานั้นฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ก็เลยไม่มีดอกไม้
งั้นเราไป ที่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ ที่ต่อไปคือที่สุดท้ายของเราแล้ว นั่นก็คือทะดาม หนึ่งสอง สาม ฟึบ ปลาไผ่นั่นเอง ที่ต่อไปของเรานะคะ จะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะเดินไปถึงร้านอาหารก็คือป่าไผ่ค่ะ ทะดาม เหมือนอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่า ตัด ตัดนี้ไปนะคะ <laughs>